สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าตัวประกันบินนะครับหรือว่าตัวเน้นของลุงเฉียบอย่างแบดฟอร์ดก็มาตามนัดส่วนตัวที่พลาดไปเป็นทางด้านของวีแกนแอตเลติกนะครับส่วนหน้าช่องให้ไว้ทั้งหมด 7 ตัวนะครับมา 4 พลาด 3นะครับก็ถือว่าเป็นฟุตบอลเล็กนะครับนะส่วนตัวที่ลุงเฉียบชอบมากๆเนี่ยก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมิเนโรนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะอาไวไปได้ถึง 2-0 เลยทีเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นครับเมื่อคืนนี้ยังถือว่าผลประกอบการยังคงดูดีอยู่นะครับนะส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ต้อนรับทุกคนแล้วกันถ้าใครอยากเข้ามามาเอาเสื้อสวยๆนะครับการประกันทีมเน้นถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนสำหรับการประกันทีมเน้นนะครับส่วนนะครับนะที่แน่ๆเลยเนี่ยจะได้แนวทางฟุตบอลสดนะครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้นะครับบอกได้เลยสนุกแน่นอนแถมยังมีที่ดูฟุตบอลแบบฟรีเข้ามาได้เลยครับไม่ได้เสียอะไร @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เจ็บวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับพฤหัสที่ 4 กันยายนส่วนใหญ่แล้วเป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกลุงเฉียบก็คัดสรรฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกับโซนอเมริกาใต้มาฝากนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆ7คู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับ เอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกเราไปดูเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับยุโรปเนี่ยเตะช้าสุดเลยในส่วนของการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของบัลแกเรียครับเปิดบ้านรับมือการมาเยือนแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดอย่างด้านของกระทิงดุสเปนเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 นะครับต้องบอกว่าเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์จบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลเสื้อสวยๆนะครับจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะมาร่วมสนุกกันนะครับในส่วนของเกมคู่นี้ครับในเรื่องของตารางคะแนนครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม E นะครับยังไม่มีใครมีแต้มเพราะลุงเฉียบบอกแล้วว่าโซนยุโรปจะเตะช้ากว่าเพื่อนนะครับต้องบอกว่ากลุ่มนึงเนี่ยมีทั้งหมด 4 ทีมเตะกันแบบเย้าเยือนนะครับหาอันดับ 1 และ 2 นะครับเพื่อไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับนะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเพราะนั้นครับ3แต้มแรกจะอยู่ในมือใครเราต้องมาดูกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่จะเป็นเกมแรกส่วนเกมนัดที่ 2 จะกลับไปเล่นกันที่บ้านของกระทิงดุสเปนนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นบัลแกเรียครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับแพ้ 3 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปแพ้กรีซ4-0 ส่วนด้านของสเปน 5 เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 นัดล่าสุดเสมอกับโปรตุเกสไป2-2 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้กระทิงดุสเปนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างบัลแกเรียค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นบัลแกเรียครับลุงเฉียบคาดการณ์นะจากฟอร์มแมตช์ที่แล้วจากตัวเล่นแมตช์ที่แล้วนะครับบัลแกเรียเนี่ยน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างมิตอฟครับกองหลังอย่างด้านของเปตอฟทั้ง 2 เปตอฟเลยนะแล้วก็ตรงกลางนะครับก็มีด้านของเครฟแล้วก็ด้านของนะครับนะกลูนอฟกองหน้าเป็นนิโคลอฟนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับทั้งของบัลแกเรียครับเกมนี้เขาเจองานยากมากๆถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามนะครับต้องเชื่อว่า รอดยากนะครับกับการเจอกับ กระทิงดุสเปนแล้วแถมเป็นเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกด้วยนะครับส่วนด้านของสเปนเองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนำทัพรวม3ตัวอย่างอูนายซิมอนกองหลังมีทางด้านของนะครับนอร์มานรวมถึงด้านของนะครับแดนฮูเซนนะครับนะที่ย้ายมาจากบอร์นมัธที่เป็นเด็กของเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นกูกูเรย่านะครับตรงกลางมีเปรดี้ซูบิเมนดี้ครับฟาเบนลุยแล้วก็ด้านบนมีทางด้านของมิเกลโอยาซาบาลครับกองหน้ากัปตันทีมของเรอัลโซเซดัดนะครับก็น่าจะได้ยืนเป็นหอกตัวเป้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นทางด้านของนิโก้วิลเลียมจากแอตเลติกบิลเบาแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับเป็นทางด้านของรามินยามาลนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับทางด้านของแชมป์ยุโรปทีมล่าสุดอย่างสเปนครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เขาเต็มที่แน่นอนแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับประสบการณ์รวมไปถึงคุณภาพเนี่ยดูดีกว่าบัลแกเรียค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่น่ายากสำหรับ3แต้มส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของสเปนครับเป็นต่อทางด้านของบัลแกเรียอยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้เลยครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูมีให้เห็นแน่ๆครับรอลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่2-2.5 2ประตูนะครับสำหรับทางด้านของสเปนไม่น่าใช่เรื่องยากเรามาลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปอยู่กับกระทิงดุสเปนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับไปดูเกมระหว่างเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านรับมือการเยือนโปแลนด์นะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี 1:45 ก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่ครับในส่วนของตารางคะแนนครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม G นะครับก็แข่งนะครับมาแล้วถึง 3-4 เกมเลยเพราะว่ากลุ่มนั้นน่ะสเปนนะครับยังติดยูฟ่าเนชั่นลีกอยู่เลยยังแข่งไม่ได้นะครับพอแข่งจบก็จะเริ่มการแข่งขันก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจแหละในส่วนของกลุ่มนี้จะมีทั้งหมด5ทีมนะครับก็มีฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์โปแลนด์ลิทัวเนียแล้วก็มอลตานะครับอันดับ1เนี่ยเป็นฟินแลนด์อันดับ2เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับแข่งไปแล้ว2เกมชนะ2เกมมี6แต้มส่วนทางด้านของโปแลนด์ครับแข่งไปแล้ว3ชนะ2แพ้เกม1มี6แต้มเช่นเดียวกันเพราะนั้นครับตารางคะแนนทางด้านของเนเธอร์แลนด์โปแลนด์แล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยต้องแย่งกันเข้ารอบนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับชนะไปทั้งหมด4เกมเสมอไป1เกมโดยที่ทางด้านของโปแลนด์ไม่เคยชนะเนเธอร์แลนด์ได้เลยก็ถือว่า Head to Head ต้องยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์พวกเขาชนะ2เสมอ3นัดล่าสุดในพวกเขาเปิดบ้านไล่ถล่มมอลตาไป 8-0 นะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างโปแลนด์5เกมหลังสุดชนะ3แล้วก็แพ้ไป2เกมนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้ฟินแลนด์2-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับใน5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างเนเธอร์แลนด์น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพรวม3ตัวอย่างฟาลเคลครับกองหลังมีทางด้านของเบอร์จิลฟันไดนะครับสตีฟานเดอร์ไวดุมฟี่แล้วก็ทางด้านของตรงกลางอย่างด้านของแฟรงกี้เดยองนะครับแล้วก็ยังมีพวกโกดิกักโปฮาวิซิมอนกองหน้าเป็นเมมฟิสเดอร์ปายแต่ก็ต้องดูนะต่อปรับเปลี่ยนแบบไหนอีกนะครับสำหรับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ส่วนทางผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของโปแลนด์วันนี้น่าจะมาระบบ 3-5-2 นำทัพโดยนะครับกัปตันทีมกองหลังตัวเก่งอย่างทางด้านของยานเบรเดกนะครับนะแล้วก็ด้านของ QVR ครับตรงกลางนะครับมีโมเดอร์นะครับมีทางด้านของแมตติแคทแล้วก็ด้านบนฝากความไว้ที่กองหน้าอย่างปียอนเต็กนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับทางด้านของโปแลนด์จะไม่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยขอถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากว่าทะเลาะกับผู้จัดการทีมนะครับก็ดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์ครับเล่นในบ้านดูดีกว่าอยู่แล้วครับแล้วก็เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเต็มที่แหละครับเพราะว่าพวกเขาต้องการ3แต้มนะครับเพื่อเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายสำหรับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ครับเป็นต่อโปแลนด์อยู่ที่ 1.5 ครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีให้ครับรอลุ้นประตูที่3และ4เพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปเชียร์กำแพงบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ 1.5 ครับ1ประตูสำหรับเนเธอร์แลนด์เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องยากแน่ๆครับลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้1ประตูมีให้เห็นแน่ๆรอลุ้นประตูที่2เพื่อรับประทานเต็มเกมนี้ไปอยู่กับอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่สโลวาเกียครับเราไปดูเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรประหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นสโลวาเกียเปิดบ้านรับมือการมาเยือนทางด้านของอินซิเล็กเยอรมนีนะครับเกมคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 01:45 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนครับกลุ่มนี้ก็ยังไม่มีใครนะครับมีแต้มเพราะว่านี่จะเป็นเกมแรกของทั้ง2ทีมก็ทางด้านของกลุ่ม A เนี่ยมีเยอรมนีลักเซมเบิร์กแล้วก็ทางด้านของไอร์แลนด์เหนือรวมไปถึงทางด้านของสโลวาเกียนะครับก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับกลุ่มนี้ส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา2เกมนะครับเป็นด้านของเยอรมันเนี่ยชนะไป1เกมแล้วก็เกมอุ่นเครื่องอีก1เกมเนี่ยเป็นสโลวาเกียชนะไปนะครับนะส่วนอีก1เกมครับจะกลับไปเล่นที่บ้านของเยอรมนีนะครับก็ถือว่าน่าสนใจแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับนะก็ถือว่าเกมนี้นะครับก็ต้องดูว่าเยอรมันจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือเปล่านะครับสำหรับลูกทีมของจูเลียนไนเกมันนะครับส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นสโลวาเกียครับพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้อิสราเอล1-0ส่วนด้านของเยอรมนีเองก็ฟอร์มไม่ดี5เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับฝรั่งเศสไป 2-0 ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดคู่นี้สูสีครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นสโลวาเกียอาจจะมาในระบบนะครับ 3-4-3 นะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างมิดานสกินเนียนะครับรวมไปถึงตรงกลางก็มีด้านของดูด้าฮาสโกนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างเบโร่นะครับก็ถือว่าน่าสนใจแหละรวมไปถึงอีกหนึ่งคนนะครับกองหน้าตัวเป้าอย่างโบเซนิกนะครับก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้เจ้าถิ่นอย่างสโลวาเกียเล่นในบ้านครับเต็มที่แน่นอนส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของเยอรมนีครับลูกทีมของจูเลียนไนเกอร์มันวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 เหมือนเดิมนะครับเป็นกลาง diamond นะก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับมือหนึ่งวันนี้น่าจะเป็นมานูเอลนอยเออร์ครับกองหลังก็น่าจะมีโจนาธานทาครับรวมไปถึงด้านของโจชูคิมิดตรงกลางก็อาจจะได้เห็นด้านของนะครับเรออนกอเลสกาฟอเรสเวียตหน้าคู่วันนี้ก็น่าจะเป็นนิคลาสฟูครุปจับคู่กับทางด้านของนะครับโวเทเมนเดที่ย้ายไปอยู่กับทางด้านของนิโคลสันยูไนเต็ดนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบเชื่อว่าเยอรมนีน่าจะขนกันมาเต็มแหละครับกับเกมแรกในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับโซนยุโรปส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เยอรมนีครับเป็นต่อสโลวาเกียอยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีโอกาสไปถึงแน่นอนครับ2ประตู น่าจะมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่ 3 และ 4 เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1 ช่วงตัวครับเยอรมนีน่าเชียร์กว่าครับ1ช่วงตัวไม่ใช่เรื่องยากลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้ 1 ประตูน่าจะมีให้แน่ครับรอลุ้นประตูที่ 2 เพื่อรับประทานเต็มครับไปอยู่กับลูกทีมของจูเลียนในกมันอินซีเล็กเยอรมนีบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับระหว่างทางด้านของอาร์เจนตินาเปิดบ้านรับมือการเยือนเวเนซุเอลาเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 6:30 นนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับนะทางด้านของ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เนี่ยใกล้จบแล้วครับก็ได้ตัวแทนเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับแข่งไปแล้ว16 เกมชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 3 มีทั้งหมด 35 แต้มลอยลำเข้าสู่รอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วส่วนทางของเวเนซุเอลายังต้องลุ้นอยู่ครับพวกเขาแข่งไปแล้ว16 เกมชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 6 มีทั้งหมด 18 แต้มนะครับหลังอยู่อันดับที่ 7 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าอาร์เจนตินาดูดีกว่าเยอะแล้วก็ได้เข้ารอบแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นอาร์เจนตินาครับชนะไปทั้งหมด 3 เกมเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้กับเวเนซุเอลาไป 1 เกมนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเจอกันนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะโซนอเมริกาใต้นัดแรกนะครับไปเล่นกันที่บ้านของเวเนซุเอลาก็เป็นทางด้านของเวเนเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับอาร์เจนไป 1-1 นะครับแต่ถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ฟ้าขาวอาร์เจนตินาแชมป์โลกทีมล่าสุดดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุดครับอาร์เจนตินาพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโคลอมเบียไป 1-1 ส่วนด้านของเวเนซุเอลา 5 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ 3 ชนะ 2 นัดล่าสุดบุกไปแพ้อุรุกวัย 2-0 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างอาร์เจนตินานะครับดูดีกว่าเยอะส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เจนตินาเล่นในบ้านเกมนี้ต้องเชื่อว่าเต็มที่แน่นอนครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสกองหลังมีโอตาเมนดี้นะครับโรเมโลรวมไปถึงโมรีนาและก็เมอร์ดิน่านะครับตรงกลางครับนำโดยเอนโซ ฟาร์นันเดสนะครับโรดิโกโดปาวนะครับนะรวมไปถึงข้างบนก็มีคูเรียนอาวาเรสแล้วก็เรียเนลเมสซี่เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับหายห่วงในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างอาร์เจนตินาแชมป์โลกทีมล่าสุดนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเวเนซุเอลาครับวันนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันนำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างโรโมนะครับรวมไปถึงกองหลังอย่างนาวาโรและก็ทางด้านของอังเคลครับตรงกลางมีเอเรรานะครับแล้วก็มาติเนสส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้ฝากไว้ที่ทางด้านของโซโลมอนลอนดอนนะครับที่ซัดไปแล้ว 5 ประตูก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับเราบอกว่ารายชื่อตัวเล่นเนี่ยลุงเฉียบจะมองว่าเจ้าถิ่นนะครับอย่างอาร์เจนตินาฟ้าขาวเนี่ยดูดีกว่าเยอะครับด้วยประสบการณ์ด้วยคุณภาพแถมเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะผ่านไปได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่อาร์เจนตินาจะดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดให้อาร์เจนตินาครับเป็นต่อเวเนซุเอลาอยู่ที่ 1.5-2 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ 3 ประตูมีให้เห็นแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 ลุงเฉียบเชื่อว่า 1 ประตูสำหรับอาร์เจนตินาไม่ใช่เรื่องยากครับรอลุ้นประตูที่ 2 ได้เลยลุงเฉียบมองว่าเขาเล่นในบ้านน่าจะทำได้ดีกว่าประกอบกับเวเนซุเอลาเล่นเกมเยือนไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับแชมป์โลกนะครับทีมล่าสุดอย่างฟ้าขาวอาร์เจนตินาเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับเราไปดูเกมระหว่างโคลอมเบียครับเปิดบ้านรับมือการมาเยือนโบลิเวียเกมคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 6:30 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอย่างโคลอมเบียเนี่ยไปไปมาๆนะครับพวกเขาต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยครับ16 เกมชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 4 มีทั้งหมด 22 แต้มยังอยู่ในโซนเข้ารอบอัตโนมัติอยู่แต่ก็ประมาทไม่ได้ส่วนด้านของโบลิเวียเองนะครับ16 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 9 มี 17 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 8 ยังมีโอกาสไปเล่นเพย์ออฟนะครับนะก็ถือว่าคู่นี้น่าสนใจครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จากกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของเจ้าถิ่นโคลอมเบียชนะไปทั้งหมด 3 เกมครับเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้กับโบลิเวีย 1 เกมนะครับ3 เกมที่เล่นในบ้านของโคลอมเบียโคลอมเบียชนะไป 2 แล้วก็ชนะไป 3 เกมเลยนะครับโทษทีแล้วก็อีก 2 เกมเนี่ยไปเล่นที่บ้านของโบลิเวียครับแน่นอนพวกเขาเล่นยากครับเอาชนะไม่ได้เพราะว่าด้วยเรื่องของระดับน้ำทะเลความสูงนะครับอะไรต่างๆเรื่องของออกซิเจนในการหายใจไม่แปลกหรอกครับใครที่ไปเยือนโบลิเวียจะมีผลงานที่ไม่ดีส่วนในบ้านครับ3 เกมหลังสุดที่เจอกับโบลิเวียที่ชนะ 3 เกมนะก็ 2 นัดหลังสุดเนี่ยชนะด้วยสกอร์ 3-0 ทั้ง 2 เกมเท่านั้นครับไม่แปลกในบ้านของโคลอมเบียดูน่ากลัวแน่นอนนะครับส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นอย่างโคลอมเบียครับ5 เกมหลังฟอร์มไม่ดีครับพวกเขาแพ้ไปถึง 2 เกมแล้วก็เสมอ 3 เกมยังไม่ชนะใครเลยนัดล่าสุดบุกไปเสมออาร์เจนตินา 1-1 ส่วนด้านของโบลิเวีย 5 เกมหลังสุดครับพวกเขาแพ้ 2 เสมอ 2 ชนะ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะชิลีไป 2-0 เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดต้องยกให้โบลิเวียดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นทางด้านของเจ้าถิ่นโคลอมเบียครับวันนี้มาเต็มที่แน่นอนครับพวกเขาต้องการ 3 แต้มเพื่อลุ้นไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกนะครับก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของมาชาโดครับรวมไปถึงด้านของดาวิซอนซันเชสมุนยอสตรงกลางมีเรมาครับนะคาสตาโนและก็ด้านของริชาร์ดลีออสหน้าวันนี้ก็ประกอบไปด้วยฮาเมดโรดิเกสและก็ด้านของหลุยส์ดีแอสนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนสำหรับเจ้าถิ่นอย่างด้านโคลอมเบียวันนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาเก็บ3แต้มได้แน่นอนนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างโบลิเวียครับนอกบ้านไม่ดีลุงเฉียบบอกแล้วครับเกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกันนำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างอาราวโยนะครับรวมถึงเฟอร์นันเดสตรงกลางก็มีด้านของมัตเทอุสแล้วก็ด้านบนนะครับก็มีทางด้านของกองหน้าอย่างด้านของชาเวสนะครับก็ดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นเนี่ยยังไงซะนะครับโคลอมเบียก็ดูดีกว่าส่วนโบลิเวียลุงเฉียบบอกแล้วครับเกมนอกบ้านพวกเขาไม่ดีแต่ถ้าเกมในบ้านพวกเขาทำได้แน่ๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างโคลอมเบียดูดีกว่าเยอะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้โคลอมเบียเป็นต่อโบลิเวียครับอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวกำแพงมาบนเกมนี้ครับ3ประตูลุงเฉียบเชื่อว่ามีแน่ๆครับลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่2ช่วงตัวไปอยู่กับโคลอมเบียครับ2ประตูไม่ใช่เรื่องยากโคลอมเบียทำได้ครับในบ้านและต้องการ3แต้มด้วยประกอบกับโบลิเวียเกมเยือนไม่ดีเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นโคลอมเบียบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับเราไปดูเกมระหว่างทีมจอมโหดอุรุกวัยจะเปิดบ้านรับมือเกมเยือนทางด้านของเปรูนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 6:30 นในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นอุรุกวัยครับ16 เกมชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 4 มี 24 แต้มพวกเขาโอกาสในการเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเนี่ยค่อนข้างลอยลำแล้วนะครับส่วนด้านของเปรูครับพวกเขายังต้องลุ้นอยู่นะครับนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังมีโอกาสไปเล่นเพย์ออฟนะครับ16 เกมชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 8 มีทั้งหมด 12 แต้มตามหลังโซนเพย์ออฟอย่างเวเนซุเอลาเพียงแค่ 6 แต้มเท่านั้นนะครับเพราะนั้นต้องมาดูกันว่านะครับเกมนี้จะจบแบบไหนแต่ถ้ามองในภาพรวมเรื่องของตารางคะแนนต้องบอกว่าอุรุกวัยดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นอุรุกวัยชนะไป 2 เกมเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้กับเปรูไป 1 เกมนะครับแต่ที่น่าสังเกตเลยคือทั้งคู่เมื่อเวลาเจอกันมักจะมีประตูไม่ค่อยเยอะนะครับชนะกันไม่ขาดนะถ้ามองในภาพรวมครับ5เกมหลังก็ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรเมื่อเวลาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นอุรุกวัยพวกเขาชนะ1นะครับเสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเวเนซุเอลาไป 2-0 ส่วนเปรู 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 1 แพ้ 2 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอลกวาดอร์ไป0-0 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นคู่นี้สูสีนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอุรุกวัยวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยกองหลังอย่างคิมิเนสจากแอตเลติโกมาดริดรวมไปถึงอาราวโคนะครับแล้วก็ด้านตรงกลางนะครับมีอูกาเต้นะครับเบนทันคูครับรวมไปถึงทางด้านของอาราวโคแล้วก็มีทางด้านของฟันกุโดเปนเยสตีแล้วก็ยังมีเฟเดโกบาวเดด้วยนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยก็ดูว่าจะใช้ใครอาจจะเห็นดาวินนูนเยสนะครับนะก็น่าจะ อาจจะได้ลงสนามนะครับสำหรับกองหน้าจากอัลฮิรานนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมในบ้านอุรุกวัยน่าจะเต็มที่แน่นอนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับส่วนผู้มาเยือน อย่างทางด้านของเปรูครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-4-2 ก็นำทัพโดยกองหลังอย่างโรเปสนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทาเปียนะครับนะคาริโรปอโรแล้วก็กองหน้าอย่างราฟาเอลเกเรโรกองหน้าตัวเก่งหมายเลข 9 ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้เปรูเองก็น่าจะมาเต็มที่เหมือนกันเพราะเขาต้องการแต้มครับพวกเขาน่าจะไม่ประมาทลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะนะครับทำได้ดีอาจจะยันเสมอหรือแม้กระทั่งพลิกชนะนะครับสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับอุรุกวัยก็ได้ลุงเฉียบมองว่าเปรูน่าเชียร์ครับสำหรับเกมนี้นะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทีมจอมโหดอุรุกวัยเจ้าถิ่นครับเป็นต่อเปรูอยู่ถึง 1.5 เลยครับแล้วก็กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2-2.5 กำแพงบนคู่นี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับใครจะไปดูให้ดีเพราะว่าสถิติบ่งบอกแล้วครับ5เกมหลังสุดยิงกันไม่เกิน2ประตูเลยนะครับส่วนการไปต่อที่ 1.5 อย่างลุงเฉียบบอกครับอุรุกวัยเป็นต่อเปรูเยอะไปครับเปรูแพ้อุรุกวัยไม่เคยขาดใน5นัดหลังสุดแถมยันเสมอหรือพลิกชนะได้ด้วยล่าสุดที่เจอกันในเกมรอบในเกมนัดแรกที่บ้านเปรูครับก็เป็นเปรูเปิดบ้านชนะอุรุกวัยไปได้ 1-0 เพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเปรูทำได้ดีครับไปเชียร์เปรูพระรอง 1.5 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปกันที่บ้านของบราซิลครับเราจะไปดูเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้คู่สุดท้ายในเวลา 7:30 นระหว่างแซมบ้าครับบราซิลแชมป์โลก 5 สมัยจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนทีมฟอร์มไม่ดีอย่างชิลีครับเราไปดูในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นครับบราซิล 16 เกมชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 5 มีทั้งหมด 25 แต้มโอกาสในการเข้ารอบเนี่ยถือว่าสดใสส่วนร่างของชิลี 16 เกมชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 10 มี 10 แต้มครับน่าจะไม่ได้ไปไหนแล้วสำหรับชิลีอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนเลยนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องยกให้แซมบ้าบราซิลครับดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นด้านของบราซิลครับชนะได้ทั้งหมด 5 เกมล่าสุดเจอกันในเกมแรกนะครับที่บ้านของชิลีก็เป็นบราซิลบุกไปชนะมาได้ 2-1 เพราะนั้นครับเรื่องของ Head to Head 5 เกมหลังสุดต้องยกให้บราซิลดูดีกว่าชัดเจนส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นบราซิลชนะ2นะครับเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะปารากวัยไป 1-0 ส่วนชิลี 5 เกมหลังสุดแพ้ 3 ชนะ 1 เสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปแพ้โบลิเวีย 2-0 เพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้บราซิลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับบราซิลภายใต้การคุมทัพของคาร์โลอันเชลติวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างอลิสันแบเกอร์กองหลังก็มีมาควินยอตนะครับแวนเดอร์สันรวมถึงซานโดตรงกลางนะครับก็น่าจะมีลูกศิษย์เก่าอย่างคาเซมิโร่นะครับบูโน่กิมเมไรนะครับรวมไปถึงทางด้านของราฟินยาและก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับก็ดูตัวเล่นหลักๆบราซิลวันนี้อยู่ครบแน่ๆครับกับเกมในบ้านต้องการ3แต้มเหมือนกันครับเพราะว่าพวกเขาได้เล่นในถิ่นของตัวเองไม่น่าจะทำให้ขายหน้าแฟนบอลนะครับก็น่าจะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลได้สำหรับคาร์โลอันเชลตินะครับส่วนทางของผู้มาเยือนนะครับอย่างชิลีปีนี้ไม่ดีจริงๆนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ก็นำทัพโดยผู้รักษาตัวอย่างคอเตสนะครับนะกองกลางอย่างทางด้านของนะครับอาซาดีแล้วก็กองหน้าอย่างอเล็กซิสซานเชสนะครับนะกองหน้าวัยเก่าก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับต้องบอกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นในเรื่องของฟอร์มการเล่นแน่นอนครับชิลีเป็นรองทางด้านของบราซิลค่อนข้างเยอะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ต้องไปเยือนบราซิลในถิ่นอีกลุงเฉียบเชื่อว่ารอดยากครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่แชมป์โลก5สมัยอย่างบราซิลน่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในบ้านของตัวเองนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้บราซิลครับเป็นต่อทางด้านของชิลีอยู่ที่ 1.5-2 กำแพงบนเกมคืนนี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีให้เห็นครับลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 1 ประตูสำหรับบราซิลในบ้านไม่ใช่เรื่องยากครับมาลุ้นประตูที่2อยู่ไปกับแชมป์โลก5สมัยอย่างบราซิลดีกว่าครับลุงเฉียบเชื่อว่าเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลพวกเขาทำผลงานได้ดีแน่ๆครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับบราซิลลูกทีมของคาร์โลอันเชลติ 1.5-2 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลทั้งนะครับ7คู่ในค่ำคืนวันพฤหัสที่ 4 กันยายนครับคู่แรกไปอยู่กับสเปนครับคู่ที่2เนเธอร์แลนด์3เยอรมัน4อาร์เจนตินา5โคลอมเบีย6เปรูแล้วก็7อยู่ไปกับบราซิลนะครับ ส่วนตัวติดดาวครับ3ตัวที่เฉียบชอบมากๆนะครับ3ตัววันนี้ตัวแรกเป็นเนเธอร์แลนด์ตัวที่2เยอรมนีตัวที่3เป็นอาร์เจนตินานะครับก็ถือว่าน่าสนใจทุกตัวครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบังไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมใครอยากเห็นตัวเน้นตัววีของลุงเฉียบในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนแถมยังมีเสื้อสวยๆรอมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันครับ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับสำหรับนะครับใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ